<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านบอกได้ครับสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับวันนี้เปิดตลาดวันแรกนะฮะที่ตลาดไทยบวกไป 10.24 จุดนะครับ ตลาดนั้นในขึ้นมาตอนช่วงบ่าย 3:30บ่าย 3:30และตลาดทำบวกได้ยัง เป็นบวกยังเป็นลบอยู่ฮะอย่างที่เป็นเพราะว่าถึงเนื่องจากเป็นเพราะว่าพอเปิดตลาดมาเนี่ยในเอเชียในญี่ปุ่นในฮ่องกงในไต้หวันยังติดลบอยู่ นะแต่พอช่วงบ่ายๆแม้ว่าญี่ปุ่นปิดไปติดลบก็ตามฮ่องกงติดลบอยู่ก็ตามและก็แม้ว่ายุโรป เยอรมันลบไป139จุดนะครับในฝรั่งเศสติดลบด้วยช่วงบ่ายนะในอิตาลีเนี่ยลบไป200กว่าแต่ผมเห็นตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงปัจจุบันเนี่ย ในเยอรมันในฝรั่งเศสในอังกฤษในอิตาลีในสเปนในโปรตุเกสเนี่ยการติดลบยังอยู่เป็นลักษณะทรงตัวนะฮะ ไม่ได้มากกว่านั้นเลยแล้วก็ไม่ได้น้อยไป100กว่าจุดในเยอรมันก็ยังเป็น100กว่าจุดอยู่ในอิตาลี250ก็ขึ้นมาเป็น260 270อยู่เนี่ย ในขณะที่เราตัวล่วงหน้าขณะนี้เนี่ยติดลบไป160จุดครับและตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่ปิดบวกเนี่ยกลุ่มการเทรดนั้น คนที่ซื้อหนักก็คือตัว foreign ซื้อ 655 ล้าน เน็ต อินซิลซื้อ 502 ล้าน แล้วก็ตัว prop trade ขาย 668 ล้าน และรายย่อยขาย 489 ล้าน ดูจากการอย่างนี้แล้วเนี่ยเหมือนกับ prop trade ยังไม่แน่ใจกับตลาดนะฮะ แล้วก็ดูจากสภาพตลาดแล้วเนี่ยตัวที่สำคัญมากที่สุดคือทองฮะ ทองนั้นวันนี้เล่นไปถึง 3,304 เหรียญ บวกมา 73 เหรียญนะฮะ 73 เหรียญนะฮะทอง โอ้โหบวกเยอะมากนะฮะแล้วก็ ข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะฮะข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับทาง สหรัฐเผยยอดค้าปลีก 1.4% เดือนมีนาคมสูงกว่าที่คาด นะครับแล้วก็ทางยุโรปนะไม่แน่ใจว่าคุณทรัมป์เนี่ย จะเอาไงกับตลาดจะเอายังไงกับการค้านะฮะทางยุโรปก็เปิดตลาดมาเป็นลักษณะอ่อนตัวนะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์กอดคอกัน NASDAQ ร่วงนะฮะแล้วก็หุ้น NVIDIA นะฮะกดดันตลาดพรุ่งนี้เข้าใจว่าตัวอย่าง เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยพรุ่งนี้เข้าใจว่า ตัวตลาดจะมีลักษณะคล้ายกับวันนี้ฮะแต่อาจจะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวอย่างไรก็ตาม วันนี้มี ในชั่วโมงเทรดนะมีข่าวเข้ามาอย่างหนึ่งก็คือผู้บริหารของกัฟเข้าไปซื้อหุ้นไทยคม นะ 600,000 หุ้นนะก็เลยทำให้ตัวไทยคมนั้นมีการขยับมาทำให้ตัวกัฟนั้นสามารถที่จะมีความแข็งแรงขึ้นวันนี้ต้องถือว่า หุ้น ที่ติดลบไม่ว่าจะเป็นไทยพาณิชย์กรุงไทยที่ติดลบมากเป็นเพราะว่าจ่ายดีเวเดนด์นะในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเดลต้าที่ติดลบมาช่วงแรกนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาบอกว่าจะเก็บดอกเบี้ยแพง สำหรับเก็บภาษีแพงสำหรับพวกที่เกี่ยวกับชิปนะแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนวันนี้หุ้นพระเอกในตลาดหุ้นไทยนั้นเป็นหุ้นของปูนใหญ่นะปูนใหญ่นั้นขึ้นมา 7.50 บาทขึ้นมา 5% PTTGC อมตะแล้วก็วารวมถึง IVL ด้วยนะครับที่ขึ้นมาประมาณ 5% พรุ่งนี้แบ่งตัวช่วงแคบครับก็ลองดูอีกทีนะครับว่าตลาดผมคิดว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย มันเหลือวันเทรดอยู่อีก พฤหัสศุกร์อีก2วัน2วันนี้คงพอทราบแล้วนะฮะว่าคุณทรัมป์จะตัดสินใจยังไงกับ ตัว ภาษี นะว่าตอนนี้ต้องรอคุณทรัมป์อย่างเดียวเลยนะฮะว่าคุณทรัมป์จะยังไงนะครับแต่ก็โอเคครับตลาดยังเป็นในทิศทางที่ปรับทิศทางที่เพิ่มขึ้นค่าบาทนะ ค่าบาทตอนนี้แข็งค่าขึ้นอยู่ที่ 33.33 นะครับของ BOT ประกาศและตอนนี้ 20:37 น.เนี่ยค่าบาทอยู่ที่ 33.20 ครับแข็งค่าไป 0.33 ก็ไม่มีอะไรฮะดูสภาพตลาดแล้ว โอ้โห72 เหรียญพี่ ผมว่าตราบใดที่คุณทรัมป์ยังอยู่เนี่ย ถือทองต่อไปเลยฮะเพราะคุณทรัมป์ทำให้ทองเป็น product ที่น่าสนใจในขณะที่ตลาดหุ้นอย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักนะครับฝากไว้เพราะว่าตลาดยังแกว่งอยู่มากครับ ยังไม่ได้มีทิศทางอะไรชัดเจนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูตลาดกันอีกทีครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ